ต้องการคำปรึกษาคำอะไรแต่อะไรแม่ก็ได้แต่พูดแค่นั้น
อาจจะเย่ยวเย่ยวไปมันไม่มีเวลา
มันไม่ใช่ตอบ
มันไม่มีเวลาให้ลูก
มันไม่ตอบสิ่งที่เขาต้องการ
นี่คือการทดลองทางวิทยาศาสตร์
เราก็เลยก็เลยไม่ชอบ
เรามาดูพร้อมๆกันครับ
เพราะว่า
นี่คือหนูทดลอง
มันหลงลูก
เรามาลองดูกับปุ่มนี้
โถวันที่ที่วันนั้นที่แนทเขาจะ เขาจะมาโรงพยาบาลเนี่ยพี่ก็แกง แกงเขียวหวานไงเอาไปให้ ก็ไปบอกแนทป้าอุตส่าห์แกงนะว่าแนทไปบอกว่าป้าก็แกงอร่อย อ่ารู้ไหมว่าเขากำลังไข้ขึ้น
การทดลองทางวิทยาศาสตร์
เอาไม่ดีอันนี้เล่นตัวมันไม่ดีอะลูก
เออแนทแล้วแนทได้กินแกงของป้าเปล่า
กินไปมื้อเช้า
ฮะ
กินตอนเช้าอะ
ก็ขอจบการทดลองเท่านี้
เหรอ
นี่คือพยานในการทดลอง
ไหนดูสิ โทรศัพท์อะไรมันดูทำไมมันยังกับแท่งไอติม